ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงยืน ขอนำเสนอ รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงยืนดำเนินการจัดโครงการ Library on the Move โดยมีการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านทั้งภายในและภายนอกห้องสมุดประชาชน และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ มีการให้บริการบริการยืมและคืนทรัพยากรสารสนเทศโดยใช้ระบบ แอล อาร์ แอล เอส มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมและส่งเสริมการอ่านผ่านเพจ Facebook ห้องสมุดประชาชนจำนวน ยี่สิบเอ็ด เรื่องและแนะนำหนังสือน่าอ่านผ่านช่องทาง TikTok กิจกรรมมุมส่งเสริมการอ่านประจำห้องสมุดมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านแนะนำนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน Happy Big Book กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับนักศึกษากศนโครงการกศน.อำเภอเชียงยืนพัฒนาชุมชนคนรักการอ่านสู่หมู่บ้านแห่งการเรียนรู้สู่ความยั่งยืนโดยมีผู้เข้าร่วมโครงการเป็นอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านและผู้ให้การสนับสนุนบ้านหนังสือชุมชนจำนวน ยี่สิบสี่ คนณห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม กิจกรรมมุมส่งเสริมการอ่านประจำตำบลจำนวน แปด แห่งรูปแบบบันทึกรักการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนมีจำนวน สิบหก แห่งจำนวน แปด แห่งรูปแบบแนะนำหนังสือน่าอ่านใน TikTok การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง โครงการเสริมสร้างทักษะการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับนักศึกษา โดยมีคณะวิทยากรจากองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าบัวบาน ในการให้ความรู้และทักษะการป้องกันอัคคีภัยณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม โครงการอบรมค่ายคุณธรรมจริยธรรมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับนักศึกษาที่จะจบในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับฟังบรรยายธรรมะจากพระครูเมธีธรรมันเจ้าอาวาสวัดป่าหนองชาติตำบลดอนเงินอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาณกศน.ตำบลเชียงยืนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนพบกลุ่มนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นพบกลุ่มในวันพฤหัสบดีระดับมัธยมศึกษาตอนปลายพบกลุ่มในวันอังคาร โครงการพัฒนาทักษะวิชาการระดับประถมศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม ดำเนินการสอบประเมินเทียบระดับการศึกษามิติความรู้ความคิดครั้งที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการติวก่อนสอบ เอ็น เน็ต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับนักศึกษาที่จะจบในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้ง แปด ตำบลของอำเภอเชียงยืน ดำเนินการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามสอบโรงเรียนเชียงยืนพิทยาคม อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม งานภารกิจอื่นๆ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงยืนขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ